เขาเอาอยู่ในเฮือนพุ่นไม่ให้เขากินเหล้า แก้วทำนี้เนาะ <coughs> แก้ว เขามันก็ฟดทาดมาแล้ว น้ำเลยต้องโทษแต่ว่า มึงเอายาเบื่อใส่กูนี่ว่ากูจักอยู่ แต่ว่าคิดแล้วว่า กูต้องต้านทานได้ ยาเบื่อนี่กูไม่ตายว่ะ
ครับ
เฮ้ยมันคิดขึ้นมาในใจได้
ครับ
กูต้องกินให้เขาดูว่ะ อมเข้าไปโอ้เก่งอยู่เว้ย ยาก็ได้ อมเข้าไปเนี่ยเลือดสิพุ่งเลย
โห
มันเป็นแขวเขาน้องคอ ค่อยก็ ย่างไปหาอุดำย่างอุดำแล้วก็ตั้งน้ำมา จมน้ำโมตัสสะสามหมดแล้วก็ อมเข้าไปจืดเลย
อืม
บ่มีอย่างเลย
ครับ
น้ำเหล้า น้ำยาเบื่อเนี่ย คายออกเป็นน้ำทาธรรมดาเลย
ครับ
ครับตอนนั้นนะที่ตอนนั้นที่หลวงปู่กินอ่ะ
อ่า
ตอนนั้นคือหลวงปู่บวชก่อนแม่นบ่ครับหรือยังบ่ได้บวชเลย
บ่ ทันได้บวช
อ๋อครับ
เป็นหนุ่มอยู่
โอ้เป็นฆราวาสอยู่นะครับ
อืม
มันคิดขึ้นมาเองมัน
อ๋อ อืม
คิดขึ้นมาเองมัน ว่าเถาะ มันสิสู้ได้
อ่า
ใส่น้ำโมตัวเดียวไปสู้
โอ้นะโมตัสสะสามจบเลยนะครับ
ก็เลยหายเลย
อืมสาธุ
หายแล้วก็ชี้หน้าเขา มึงอย่าให้กูตายบอกว่า มึงอย่าเอาอย่างนี้อย่าทำลับมา ถ้าอยากให้ตายนะปืนมึงมี ยัดเลยคนละกระบอก หันหลังใส่กัน ถนนหลวงเลยว่ะ1 2 3ใส่กันเลยว่ะให้ไว้เป็นพีว่ะ
อืม
อืม
มันก็บอกกล้าแล้ว บอกกล้าก็ข่อยแล้ว
อืม
แล้วบานนี้ค่อยบวชมาแล้วมาดิบวชมาแล้วเขาก็ดี มันกับเอ็ดปืนไปขายเนาะอาชีพมันเอ็ดปืนไปขายค่อยไปเก็บยามาปลูกขาย เพราะได้ไปพบกันในกลางทางไปด้วยกัน ไปเห็นนกเหลืองแค อยู่แคมบ้านตะโมนี่แหละ
ครับ
แล้วมันกินบักเขียอยู่ ก็เลยบอกมันเอาป่ะพินมา มึงว่าปืนมึงดี ปืนมึงเอาไปหกบอกนี่ยิงดูนกนะว่า คันมึงยิงนกนั้นได้ ปืนมึงออกดังไป กูซื้อบอกละ300แต่ก็บอกละ150กูซื้อบอกละ300ว่ะ ซื้ออีหลีบ่ผมว่าซื้ออีหลีเงินอยู่นี่ตัวมีอยู่ตัว
<laughs>
บอกเพิ่น
แต่ตอนนั้นบวชแล้วนะครับ
บวชศึกแล้ว
ครับครับ
ศึกไปแล้ว
อ๋อบวชแล้วก็สึกแล้วนะครับครับ
ศึกออกไปเก็บยามาทำยาขาย
ครับ ครับครับ
แล้วไป พอดี มันก็ยิ่งเลยยิ่งจะมืด หกบอก บ่มีแตกจักแกะ
อืม
อืม
เพิ่นบอกว่าโอ้ ว่า เจ้าของบ่ย้านคนดอกเพิ่นนี่เก่งอีหลีผมว่าเด้ ข้อยยอมเจ้าแล้วลุงเอ้ยเพิ่นว่า
ครับ
ข้อยยอมเจ้าแล้วเพิ่นว่า ยอมข้อยยอมคักแล้วเพิ่นว่า
ตอนหลวงปู่จำพรรษาอยู่ภูอ่างศอเป็นจังไดครับหลวงปู่เล่าให้ฟังหน่อย
อยู่ภูอ่างศอนั่นเนาะข้อยก็เข้า ปฏิบัติเคร่งครัด เคร่งครัดเองไว้11 เดือนจึงได้ฉันข้าว
อืม
ทีแรกอ่ะ เข้าคอกและไอ้คอกขัน ขันนี่ ทั้งหน้าทั้งหลังขันหมดทั้งนี้ก็ขัน
ขันข้อไว้
ใส่คอกเขาไปนั่งเนี่ยใส่ไรเจ้าของเอง เดี๋ยว ไม่ให้มันกระดุกกระดิกไปไหน
ครับอยู่ในท่านั่งสมาธินะครับ
เดี๋ยวถ้านั่งเนี่ยนั่นแหละตลอดไป เนาะ
โอ้11 เดือนครับ
ก็ ลุกกระดุกแต่เวลาเรามาสันผลไม้ สันน้ำ แล้วมานี่ครับ พอดี ถึงกลางพรรษาค่อยก็มาคอกได้ มาคอกบอกอาจารย์ก็เลยถาม เอ้าอาจารย์อันเพิ่นก็ได้ถามว่าคุณภาวนาได้ละบ่เพิ่นว่าคือมาคอกแล้วเพิ่นว่า ได้แล้วครับว่า
อืม
เพิ่นก็เลยถามใหม่ว่าเอ้า วันนี้เราอยู่กัน2 ต่อ 2ยังไม่มีใครมาหาตั้งแต่เช้าเพิ่นว่า เอ้า วันนี้จะมีใครมาหาเพิ่นว่า ข้อยก็เลยว่าโอ้ยายเว้านะอาจารย์มา อาจารย์ก็เป็นอาจารย์ผมแล้วอย่าให้ผมพูดดอกเพิ่นก็เลยว่าเอาพูดเลยไม่เป็นไร อาจารย์กับลูกศิษย์เนาะ ก็เลยว่า เพิ่น วันนี้จะมีโยม ขึ้นมาว่า มีโยมองค์ตุ้ยว่า แกอยู่อดีตนะ โยมองค์ตุ้ยว่า พอไปแอม เดี๋ยวนี้เราเดินทางมาแล้วใกล้สิฮอดแล้วว่า ข้างหนึ่งพายกระเทียมดอง ข้างหนึ่งกระปุกตันชายว่ะ ตั้งนาฬิกาไว้ว่ะ ท่านทำไม่เชื่อว่ะ ตั้งไว้11:15 นาที ถึงกุฏิเหยียบปั๊บเลยว่ะ พอดีนาฬิกาตีแป้งทีนี้ก็เหยียบมันเลยปั๊บเลย อาจารย์ท่านก็เลยเชื่อข่อย ปฏิบัติได้แล้วมันมา
อืมสาธุ แล้วปู่เห็นในนิมิตเลยใช่ไหมครับว่าจะมีใครมาตอน